สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ผมวันนี้ก็ผม MossM33 นะ วันนี้เกม Might and Magic Fates ครับผมก็เป็นเกมการ์ดที่ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามีต้นฉบับอื่นหรือเปล่านะ แต่ว่า นั่นแหละครับผมเป็นเกมการ์ดนะ ก็วันนี้มากับ deck Inferno ถึงจะชื่อว่า Starter Deck ก็เถอะแต่ว่า มันเป็น deck ที่ผมปรับแต่งขึ้นมานิดหน่อยแล้วนะ การ์ดประเภทฮีโร่ ฮีโร่ครับผม ฮีโร่ของ deck ผมก็คืออากาเอล มีความสามารถในการต้านทานการตอบโต้นะครับผมนะ damage 2เลือด24เป็นเผ่านรกนะ หอกเพลิงใช้พลังงาน0รายได้2เป็นเผ่านรก เป็นธาตุไฟนะผมนะ แล้วก็ความสามารถคือสร้างความเสียหาย1ให้กับ1หน่วยให้กับเป้าหมายนะผมนะ หมาป่าโลกันไม่มีความสามารถ cost 1บวก2รายได้ เป็นกลาง damage 2เลือด1กองไฟ cost 2บวก2รายได้ เป็นกลางเหมือนกัน อันนี้เป็นการเวทมนต์นะผมนะสามารถฟื้นฟูพลังชีวิต3หน่วยให้กับตัวละครที่เราเล็งไว้ ไม่ว่าจะเป็นฮีโร่ monster หรืออะไรก็ตาม เป็นการยิงแบบยุทธวิธี cost 2 2รายได้ เป็นเวทมนต์นะครับผมนะ สร้างความเสียหาย2หน่วยให้กับเป้าหมาย1ตัวนะผมนะ ปีศาจคลั่ง cost 2เหมือนกัน พลังงาน รายได้ให้2นะ เป็นเผ่านรก พลังโจมตี4แล้วก็เลือด1นะครับผมนะ มีธาตุลมระดับต่ำอันนี้ก็เป็นคอส2รายได้2เหมือนกันนะผมนะ แล้วก็จะมีพลังโจมตี2เลือด2นะครับผมนะ ความสามารถคือบิน ความสามารถบินเนี่ยก็คือพวกที่ไม่มีความสามารถเดียวกันจะตีไม่โดนเลยนะผมนะ จะตีไม่ได้นั่นเอง แต่เคาน์เตอร์ได้อยู่นะ จะเป็นนักธนูรับจ้าง คอส2รายได้1เป็นกลาง monster นะผมนะ กับความสามารถก็คือระยะไกลตีขนาบ แล้วก็รับพลังโจมตีบวก2สำหรับการโจมตีนี้ พลังโจมตี2เลือด3ก็ระยะไกลก็คือตีแล้วฝั่งตรงข้ามจะไม่สามารถเคาน์เตอร์เราได้นะ แล้วก็ตีขนาบตีขนาบก็คือถ้าเราตีซ้ายสุดหรือขวาสุดเนี่ย พลังจะบวก2นะผมนะตามที่เขาเขียนไปเลยไปก็เป็นกวีเล่ร่อนครับผม cost 2รายได้1เป็น monster นะผมนะเป็นกลางนั่นเอง ความสามารถคือเมื่อใดก็ตามที่คุณเรียกสิ่งมีชีวิตออกมาเนี่ย จะบวก1เลือดและพลังโจมตีให้กับมันนะ การนี้จะมีพลังโจมตีแค่1กับเลือดแค่1เท่านั้น แต่ว่าความสามารถคือดีมาก ดาบจอมพลัง cost 3รายได้2นะผมนะ อันนี้เป็นอุปกรณ์สวมใส่ครับผมนะ ความสามารถก็คือฮีโร่ของคุณมีพลังโจมตีบวก3ก็คือจะบวกพลังให้กับ ฮีโร่ของเรานั่นเอง ธงระดมพล cost 3รายได้2นะผมนะ ความสามารถเป็นอันนี้เป็นพลังเวทนะผมนะ ความสามารถก็คือเพิ่มพลังโจมตีบวก2ให้กับฮีโร่ของคุณจนถึงจบรอบ ได้รับสถานะรีเริ่ม สถานเริ่มนะผมก็คือแบบว่าเราได้ตีก่อนใน turn นี้เราเริ่มก่อนอะไรเงี้ย วิปลาส cost 3รายได้2เป็นเผ่านรกนะผมนะ ตัวละครที่อยู่ติดกันจะมีพลังโจมตีบวก1พลังโจมตี3แล้วก็ เลือด2นะผมนะ สุนัขโลกัน จะมี cost 3ผมรายได้2นะเป็นนรก แล้วก็มีความสามารถฟันความสามารถฟันก็คือถ้าเราโจมตีไปเนี่ยมันจะทำ damage ใส่ตัวด้านข้างซ้ายขวาด้วยนะ แล้วก็อันนี้จะบวกมีพลังโจมตี2แล้วก็เลือด2นะผมนะ ฐานรับจ้างเถื่อน cost 3รายได้2นะผมนะมี ต้านทานการตอบโต้ก็คือตีไปเราจะไม่โดนตีกลับแน่ๆ มี power 3แล้วก็เลือด2นะผมนะ บรรพบุรุษผู้เพาะพันธุ์ cost 4รายได้2นะผมนะเป็นเผ่านรก ความสามารถบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่สิ่งมีชีวิตนี้ได้รับความเสียหายนะผมนะ จะทำการเรียกตัวอ่อนผู้เพาะพันธุ์ออกมา1ตัว ผู้เพาะพันธุ์นะผมนะก็จะมี ความสามารถนะผมนะก็คือ เมื่อโดนโจมตีเมื่อโดนทำลายเนี่ย ก็จะทำการยิง damage 1นะผมนะ ก็จะมี power 1กับเลือด1เท่านั้นเองก็คือมายิง damage ฟรีๆเฉยๆผู้ดูแลมีเขา อันนี้ไป cost 4นะ power รายได้2พลังมี5นะผมนะเลือดมี4ไม่มีความสามารถนะผมนะอันนี้ใส่มาเฉยๆให้มันเต็มไปงั้นแหละ ต่อไปเป็นผู้ทรมาน cost 5รายได้2เป็นเผ่านรกนะผมนะ มันจะบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่สิ่งมีชีวิตนี้ได้รับความเสียหายจะบวก2พลังก็คือ stack ได้เรื่อยๆแหละ ก็มี power 2แล้วก็เลือด7ครับผม ก็ deck ผมมีประมาณนี้นะใส่ได้30ใบ เราไปดูในเกมกันเลยดีกว่า โอเคหาห้องเจอไปเรียบร้อยแล้วนะก็เจอ deck นรกเหมือนกันเลยโอ้โห ก็ต้องเข้าใจหน่อย deck มันค่อนข้างเก่งและเราได้เริ่มก่อนนะผมนะ ก็คือเราได้เริ่มโจมตีก่อนนั่นเอง แล้ว โอ้โหแต่ละใบ นี่ครับผมนะแล้วพอเริ่มรอบมาเราก็จะได้รายได้ตามที่เราบวกมานะ โอเคก็มาถึงรอบนี้เราต้องทำการ วางพลของเราก่อนซึ่งหลังจากรอบนี้คือเราจะวางไม่ได้แล้ว โอเคงั้นเราก็ลงเป็นนักธนูก่อนแล้วกัน แล้วก็ลงเป็นตัวบิน แล้วก็นี่มีเขา ผู้ดูแลมีเขาแล้วก็สิ้นสุด โอเคถึง turn ฝั่งตรงข้ามที่จะวางตัวละคร มีมาเป็นฐานรับจ้างเถื่อน ใช้หอกเพลิงยิงใส่เราก่อน1 damage แล้วก็ปีศาจคลั่งครับผม ตลาดซื้อขาย เป็น starter deck ที่ยังไม่จัดแน่เลยโอเคงั้นเราจะใช้เป็น turn แรกอ่ะ ตัวละครเราก็จะมีเลเวลนะ ซึ่งต้องตีเพื่อเอาเลเวลนี่ ได้เลเวลมาเราก็ได้เลือกว่าตอน level up เราจะได้เลือก ความสามารถเลือกการ์ดพวกนั้นนะ อันนี้จะไปตีไหนตีเนี่ย ผมไม่สน เขาตีเรามาเขาได้1เวล ทุกครั้งที่ตีก็ได้1เวลเท่านั้น ตลาดเก็บไว้งั้นแหละไอเนี้ยน่ารำคาญอยู่ โอ้นี้ทิ้งแล้วเราก็เก็บธงระดมพลไว้เราจะขโมยริเริ่มของเขา เขากระบอกพลังฮิวได้ โอเคเราได้10 บาทแล้วตอนนี้ นำคนฝ่ายตรงข้ามก่อนเลย ฝั่งตรงข้ามเลือกมาเป็นนักธนูรับจ้างครับผมใบแรก ผู้ดูแลมีเขา ตลาด สร้างความเสียหาย2หน่วยใส่โอ้ยขยันเหลือเกิน งั้นกูขโมยเลยแล้วกันขโมยรีเริ่มครับผมเพราะกระบอกพลังชาฮีโร่ของเรา แล้วก็ออกมาเป็น ตัวนี้ ปึ๊บ บวกพลังตัวที่อยู่ด้านข้างซ้ายขวา และลงฟันมา จะทำการตี จะตีไปที่ตัวนี้นะผมนะเพื่อทำ damage ซ้ายขวา damage เท่ากันหมดนะซ้าย3 damage เท่ากันหมด แต่ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามตีมา ก็ได้เลือกอุปกรณ์1อันเลือกเป็นเพิ่ม damage เราก็ตีคืนบ้างดิ5 damage แรงกว่าแน่ๆแหละ พร้อม level up ครับผม ตอนนี้เราเลือกเป็น สิ่งที่อยู่ติดกันบวก1พลังโจมตีหรือว่าจะบวก2พลังโจมตีให้ฮีโร่เหรอบวก1ติดแล้วติดกันแล้วกัน เรียบร้อยฝั่งตรงข้ามตีเหลือตัวเดียว ตีไหมไม่ตี กูตีเอง อย่าให้มันได้สวนเราได้ให้เขาเก็บการ์ดไปชิวๆรอบที่3ครับผมนะ รอบนี้เราจะเก็บคู่เลย เก็บคู่ไปเลย จั่วขึ้นมาใหม่5ใบ เยี่ยมมีขโมย มีธงระดมพลอีกแล้วนะ ก็เป็นของดีเอาไว้ขโมย turn ฝั่งตรงข้ามก่อนเลยเอามาเป็นนักธนูอีกแล้วครับผมนะ และเป็น ทำไมไม่เรียกกวีเล่ร่อนก่อน โอ้โหกวีเล่ร่อน2ใบโอเค งั้นเราก็จะใช้เป็นทางด้านของธงระดมพลก่อน ขโมย แล้วก็จะลงเป็นทางด้านของ บรรพบุรุษ นี่อันนี้ทำ damage เท่าไหร่2งั้นเรายิง ใช้นี้ แล้วเรายิงเลยครับผมนะใช้ damage 0ยิงทำลาย โป๊ะ โอเค เข้ารอบของเราครับผมนะเราจะทำการตี นักธนูนี่ก่อนเพราะมันร้ายแรงมาก ปึ๊บเสกมอน บวก2นะผมนะ และตี1 damage ตีมาอีก โอเค ลด damage เลย เพิ่มพลัง ตรงนี้ก็ไปสังเวยตัวเองซะ สังเวยตัวเอง1 damage ทำลาย มันจะสุ่มเหรอ อ๋อใช่แบบสุ่ม โอเคงั้นง่ายเลย ทีนี้เราก็ตีได้แค่ฝ่ายเดียวแล้วเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเหลือแต่ตลาดนะ ไม่สามารถตีได้นะ ตลาดมีหน้าที่แค่เก็บการ์ดเฉยๆ จริงๆเราตีให้ตลาดให้มันแตกก็ได้แหละ แต่ไม่เป็นไร มันไม่ค่อยสำคัญอะไรมากในตอนนี้นะ เนี่ยมันเก็บการ์ดเนี่ยมันเตรียมเอากลับเข้า deck เนี่ย อีก2 damage เรียบร้อย ตลาดแตกไป1โอเค รอบนี้ ความเสียหายให้กับศัตรู2หน่วย ตอนนี้เริ่มเหลือเท่าไหร่8เรามี3ใช่ไหม จะเป็น5ขาดไป3งั้นเรารีทิ้งเลย เอ้ย ไม่เก็บไว้ก่อน เผื่อไว้ยิงนะ เผื่อไว้ยิงไอ้พวก ตัวปัญหานั่นแหละ เรียบร้อย บวกมา10บาท โอ้ยแล้วบนมือเรารวมกันได้10พอดีนะ และโอ้โหตัวนี้ว่ะ โอเค ค่อนข้างน่ากลัวเลยทีเดียว ฝั่งตรงข้ามเนี่ย โอเค ผมจะใช้เป็นดาบก่อน เพื่อเพิ่มพลังเป็น6หน่วย 6หน่วย แล้วก็ยิงไปเลย2 damage ขอแค่เราได้ตีอีกทีนึงก็จบแล้ว แล้วก็ลงหมดมือครับผม เพราะตอนนี้มันพอดีเนาะ ปึ๊บปึ๊บ buff ของเรายังไม่หมดนะ ก็คือมันจะอยู่ถาวรเนาะ ไอ้บวก2บวก1พลังโจมตีด้านข้างเนี่ย แล้วก็ได้เวลาจบเกมแล้วล่ะเพื่อน จบเกมซะ นี่ไง เรียบร้อย เราชนะเป็นที่เรียบร้อย จากเกมนี้เน้นตีคนดีกว่านะ น่าจะง่ายสุด โอเค เดี๋ยวเราจะไปเล่นให้ดูอีกสักตาหนึ่งแล้วกัน เราได้เจอกับพวกของ กองทัพกองพลระดมพลสักอย่าง อ่านไม่ทันนะ ก็มือรอบนี้ค่อนข้างดีอยู่นะ เราจะเปลี่ยนก็มีเปลี่ยนแค่ใบนี้แหละ และเราได้เริ่มหลังนะในรอบนี้ งั้นก็ ใช้ระดมพลเลยแล้วกัน คือการทุกใบมันใช้ได้แค่2ใบอยู่แล้วไง ใส่ได้แค่2ใบอยู่แล้ว และการที่เขาติดอุปกรณ์เขาฮิว โอ้โหเขาโอ้โห งั้นไม่คุ้มละ อันนี้ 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 แย่ง turn ด้วยอะ เดี๋ยวเราจะตีเคลียร์มอนตัวเล็กให้แล้วกัน ไม่ได้อีกเว้ยโถ่เสียดายว่ะ เอาไม่เป็นไร เราตีไปก่อน เพื่อที่จะ เคลียร์มอนให้เร็วที่สุดนะ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันน่ารำคาญ โอเคบวก3ก็จะใช้ตัวนี้แหละตี เพราะเราต้องเก็บตัวนี้ไว้ buff นะ แล้วก็ตีไปเลย พอตีปุ๊บ อาวุธหลุดทันทีนะ เรียบร้อย รอบ2ครับผม รอบนี้ผมไม่เปลี่ยนนะผมจะเก็บไว้เนี่ยเก็บระดมพลไว้เงี้ยแหละ โอ้โหแล้วหยิบมาแต่ละใบโอเคอยู่ มาฝ่ายตรงข้ามทำการวางทับก่อน วางเป็นลุงโลดลูกโชน ก็คือฮิวปุ๊บได้พลัง อันนี้คืออะไรทำอะไรวะเดี๋ยวนะ ตัวที่คุณเรียกสิ่งมีชีวิตออกมาให้พลังชีวิต2หน่วยแก่มัน โอ้ก็คือทุกตัวจะมีพลังเพิ่มขึ้นนั่นเอง งั้นก็ขอเริ่มก่อนมา แล้วก็จะใส่เป็นตัวนี้ เสกไอตัวนี้ แล้วอันนี้ยิง1 damage ใส่ตัวนี้ เพื่อที่ว่าเราจะเคลียร์มันก่อนตัวอื่นกูไม่กลัว ตัวอื่นกูไม่กลัวทั้งนั้นแหละ มันเสกไม่ได้ด้วยเพราะว่าในช่วงต่อสู้คือจะเสกไม่ได้แล้วนะ และเขา level up เลือกเป็นบวก1พลังด้านข้าง เราก็ตีบ้างนะเดี๋ยวเราเพิ่มพลังตัวข้างๆเราด้วย ปึ๊บ level up แล้วเพิ่มพลัง ตัวด้านข้างเหมือนกัน เป็น3 damage เลือด5ลด damage เพิ่มมา1และตีซ้ำไป1ที ยิง1 damage อีก ก็ค่อนข้างคุ้มค่าเลยแหละ เกมนี้เราเน้นเรื่องของการตีคนนะเพราะว่า ตีเคลียร์มอนไปเรื่อยๆมันก็ได้แหละแต่คือถ้าเราไม่ได้เจอพวกที่เป็น deck สายสแปมมอนเยอะๆเราก็ไม่ต้องเคลียร์มอนก็ได้แล้วก็ตีคนไปเลยมันก็ต้องหาอะไรมากันเราแหละ อย่างไอตัวอะไรนะที่มีผู้พิทักษ์เมื่อกี้เนี่ย โอ้โหแล้วเป็นสายอุปกรณ์งั้นเหรอ งั้นเราขอใช้เป็น เอาตัวนี้มา อันนี้5 6 7แล้วก็อันนี้2แล้วก็0นะผมนะยิงไปที่3 4 5 5ไม่ได้คุ้มไม่คุ้มเลยวะ ตัวนี้ก็ไม่คุ้มยิงตัวนี้แล้วกันเลือดมันเยอะไอ้พลังมันเยอะดี นี่สุ่มเรียกอาวุธไม่มีอะไรวางพลก็คือความสามารถเปิดตัวแหละ โอเคแล้วเราก็ทำการ อันนี้ เสียเลือดแล้วนี่นะเสียเลือดแล้วพลังเยอะขึ้น แต่ทำทำไมนะ งั้นเรายิงก่อนนะผม5 damage อีก1 damage เดี๋ยวเราค่อยไปหาให้กับตัวอื่นก็ได้ เว้นแต่มันจะตีเองนะ โอเคเราไม่รีบเราตีตัวนี้ไปก่อน ตัวนี้มันมีต้าน ตีสวนนะเพราะฉะนั้นก็น่าจะดีขึ้นดีกว่าแหละ ปึ๊บเสียเลือดเพิ่มพลังอีก2อันนี้ก็ทำการเสียเลือดแล้วก็สังเวยตัวเองไปเลย โบ๊ะ แล้วก็อันนี้ตี ปึ๊บระเบิดแบบสุ่ม เรียบร้อย รอบที่4ครับผม นี่ก็จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วแหละ เพราะว่าเราได้เริ่มก่อนด้วย และความสามารถฟันเอาทิ้งไปเลย เอาตัวอื่นมา โอ้โห ใช้ได้แหละ5ยิงอีก2เอาชัวร์ผมบอกเลย ตอนนี้มันโดนตีอีกแค่ทีเดียวมันก็ตายแล้ว เว้นแต่มันจะเอาตัวอื่นมายืนบังนะ และเป็นเต็นท์รักษาฮิวได้ บวกพลังให้กับตัวที่จะเสก และเสกมันเป็นตัวนี้ และเคลื่อนไหวของคุณ เราทำการจบเกมเลยดีกว่า ก่อนที่มันจะฮิวนะ เรียบร้อย ชนะแล้ว แต่ที่ผมชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะ ก็เกมนี้เป็นเกมการ์ดที่ว่าเพิ่งเปิดเลยนะ ใช่ มันก็เลยแบบว่ายังไม่มีโหมดอื่นเลย มีแค่นี้ มีเล่นแค่นี้เลย ก็ ถ้ามีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์ได้นะผมนะ ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ